วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นอง
สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูกิ๊กมีคลิปการเรียนการสอนออนไลน์นะคะมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีความสำมีคุณครูมีหน่วยการเรียนเรื่อง วันลอยกระทงนะคะเป็นประเพณีของคนไทยค่ะการจัดกิจกรรมวันลอยกระทงเกิดขึ้นก็เพื่อเป็นการขอขมานะคะต่อพระแม่คงคาพระแม่คงคาก็คือแม่น้ำเพราะเด็กๆจะต้องเอากระทงไปลอยที่แม่น้ำใช่ไหมคะ ในแม่น้ำเนี่ยเคยถมน้ำลายใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆเคยทำสิ่งไม่ดีลงไปในแม่น้ำนะคะเราก็ต้องไปขอขมาขอโทษนะคะเพื่อให้พระแม่คงคาหรือแม่น้ำนั้นนะคะให้อภัยในสิ่งที่เราทำไม่ดีไปนะคะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆค่ะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญของไทยนั่นก็คือวันลอยกระทงนั่นเองค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเรามาเรียนรู้ความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญของประเพณีลอยกระทงกันก่อนเลยค่ะ วันลอยกระทงนะคะจะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองค่ะส่วนใหญ่แล้วนะคะจะตรงกับเดือนพฤศจิกายนนั่นเองวันลอยกระทงนะคะเป็นวันสำคัญทางประเพณีของไทยเป็นการนำกระทงนะคะไปลอยน้ำเพื่อขอขมาพระแม่คงคาเพื่อแสดงความสำนึกบุญคุณของแม่น้ำที่ให้เราได้ใช้น้ำและดื่มกินตลอดจนนะคะเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคาที่เราได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงไปในแม่น้ำค่ะเด็กๆอยากทราบไหมคะว่าวันลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ยใช่แล้วค่ะวันลอยกระทงปีนี้นะคะจะตรงกับวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองค่ะไปนะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมค่ะที่ทำในวันลอยกระทงกันนะคะ กิจกรรมแรกนะคะนั่นก็คือการประดิษฐ์กระทงเล็กใหญ่ค่ะไปลอยในแม่น้ำและการปล่อยโคมลอยนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการจัดกิจกรรมประกวดต่างๆค่ะ เช่นการประกวดกระทง หรือว่าการประกวดนางนพมาศนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำค่ะ เช่น กระทงที่รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ อาจจะเป็นกระทงใบตอง หรือว่ากระทงที่ทำจากต้นกล้วยนะคะเด็กๆและกระทงขนมปังค่ะ สามารถนำเป็นอาหารปลาได้ด้วยนะคะ แต่จะมีกระทงบางประเภทที่ไม่ได้รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่นกระทงโฟมค่ะ เนื่องจากโฟมนะคะจะมีการย่อยสลายได้ค่อนข้างนานค่ะ จึงไม่นิยมนำมาลอยกระทงกันนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นการทำความสะอาดตามแม่น้ำลำคลองนะคะ เช่น ขุดลอกคูคลองแล้วก็เก็บขยะรอบๆแม่น้ำนั่นเองค่ะ และเด็กๆนะคะไม่ควรทิ้งขยะลงในแม่น้ำค่ะ ให้แม่น้ำเน่าเหม็น ถ้าเราไม่มีน้ำกิน น้ำใช้ เราก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะเด็กๆ วันลอยกระทงปีนี้เด็กๆก็อย่าลืมออกไปลอยกระทงกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญก่อนออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะเด็กๆ
หลังจากเด็กๆได้ดูคลิปที่คุณครูให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วนะคะ เด็กๆคงจะทราบแล้วว่าวันลอยกระทงมีความสำคัญอย่างไรมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ค่ะเด็กๆ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ปีนี้กิจกรรมการลอยกระทงในสถานที่ต่างๆ ก็ได้ยกเลิกนะคะเด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆจะลอยให้เด็กลอยแถวๆบ้านกับผู้ปกครองนะคะ เพื่อความปลอดภัย และถ้าน้องออกจากบ้านน้องไปลอยกระทงน้องอย่าลืม สวมใส่แมสหน้ากากอนามัยนะคะลูกหลีกเลี่ยงไปที่ที่มีคนเยอะๆ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูกิ๊กขอลาไปก่อน พบกับคุณครูกิ๊กได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ